ภายหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาลนครอ้อมน้อย เขตเทศบาลตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบน ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองภาษีเจริญเพิ่มสูงขึ้น จนต้องมีการก่อกระสอบทรายตลอดแนวคลอง สถานการณ์ดังกล่าวประชาชนต่างตื่นตระหนก และหวาดระแวงว่าจะเกิดน้ำท่วมหนักที่สำคัญมีกระแสข่าวลือน้ำท่วมสูงถึง2 เมตรยิ่งทำให้หลายคนเกิดความเครียด ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมคณะจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำและติดตามการสูบน้ำในคลองภาษีเจริญบริเวณประตูน้ำกระทุ่มแบนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภาษีเจริญ ซึ่งได้ติดตั้งและเดินเครื่องสูบน้ำขนาด3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน10 เครื่อง พร้อมเครื่องสูบน้ำขนาดเล็ก70 เครื่อง สามารถสูบน้ำได้ถึง34 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีช่วยระบายน้ำในคลองภาษีเจริญลงแม่น้ำท่าจีนส่งออกสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็ว ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครจึงมั่นใจพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอเมืองสมุทรสาคร ไม่เกิดน้ำท่วมสูงแต่อาจมีน้ำเอ่อท่วมบ้างเพียงเล็กน้อย
ปัจจุบันนี้เนี่ย เราได้เพิ่มเครื่องสูบน้ำอีก2เครื่องนะครับจากเดิม2เครื่องขนาดใหญ่คือ60นิ้วนะครับ และมีเครื่องขนาดเล็กๆย่อยๆเนี่ย8นิ้วบ้าง12นิ้วบ้าง10นิ้วบ้างเลยครับอีก70เครื่องนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับ เพื่อบรรเทาการท่วมของน้ำที่จะขังในอำเภอกระทุ่มแบนก็ดีอำเภอเมืองสมุทรสาครก็ดี ซึ่งเราคาดว่าเมื่อติดตั้งเครื่องเสร็จในเย็นนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำดียิ่งขึ้นตลอดจนเราจะเพิ่มอีก3เครื่องคือขนาด60นิ้วเช่นเดียวกันนะครับที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นเราคาดว่า โอกาสที่น้ำจะท่วมสูงถึง 1-2 เมตรในบริเวณอำเภอเมืองก็ดีอำเภอที่เกี่ยวข้องอื่นก็ดีเนี่ยนะครับ คงโอกาสที่เป็นไปได้ยากถ้าจะท่วมก็น่าจะประมาณสักไม่เกิน50เซนครับผม
สำหรับพื้นที่บางส่วนตลอดแนวคลองภาษีเจริญโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบน ที่กำลังมีน้ำเอ่อล้นคันคลองไหลลงคลองสาขาทั้งคลองแครายคลองสีวาพาสวัสดิ์และคลองสีวาตากล่อม ในเขตตำบลคอกกระบือตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อช่วยสูบระบายน้ำลงแม่น้ำท่าจีนไว้ทุกจุดแล้วด้วย จึงยิ่งสร้างความเชื่อมั่นว่าจังหวัดสมุทรสาครไม่น่าเกิดน้ำท่วมสูงแต่อย่างใดเพราะสามารถระบายน้ำออกทะเลได้เป็นอย่างดีนั่นเองกฤตภาสกล้วยนิดทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร รายงาน